สวัสดีค่ะแม่เหน่งช่องpoommanee baandin บ้านหลังนี้จบที่ 400,000 กว่าค่ะ ผลงานของ Mr. Clayman นะคะ เป็นงานรับเหมาค่ะ 400,000 กว่าก็คือ 480,000 บาทเบ็ดเสร็จหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยนะคะ เป็นบ้านดินขนาด 2 ห้องนอน 1 ห้องรับแขก 1 ห้องน้ำ พื้นที่ใช้สอย 53 ตารางเมตรค่ะ ก่อสร้างด้วยเทคนิคอิฐดินดิบ Adobe เทคนิควิธีการก่อสร้างก็ผู้รับเหมาเขาก็ชำนาญงานโดยเฉพาะนะก็สบายใจไปนะจุดหนึ่งนะคะสำหรับคนที่ว่าจ้างผู้รับเหมา แต่ถ้าสร้างเองก็สร้างได้นะคะ แต่ว่าถ้าวงเงินขนาดนี้ค่ะ ถ้าต้องการที่จะจ้างก็สามารถจ้างได้แม่เน่งว่า ก็ไม่ได้ถูกเกินไป แต่ก็ไม่ได้แพงเกินไปนะคะ พออยู่ได้ เพราะว่าแม่เน่งคิดว่าการสร้างบ้านครั้งหนึ่งนะคะเราต้องการความแข็งแรงคงทนถาวรค่ะ ก็วัสดุก็ใช้วัสดุในท้องตลาดเลยค่ะ เหล็กก็ใช้เหล็กก็ว่าไหนนะคะอ๋อบ้านหลังนี้เป็นหลังคา single roof ค่ะ เหมือนด้านหน้า ด้านหน้าคือตัวอย่างนะคะ เขาบ้านหลังนี้สร้างเหมือนด้านหน้ารูปหน้าคลิปนะฮะ ก็ออกมาในรูปแบบนั้น เราสามารถออกแบบได้นะคะ บ้านดินออกแบบได้ทุกรูปแบบเลย จะเอาบ้านปูน บ้านไม้ โดยมาเปลี่ยนจากปูนไม้เป็นผนังดิน เพราะต้องการคุณสมบัติของดิน บ้านดินอยู่ดีนะคะ อุณหภูมิเหมาะสมกับการอยู่อาศัยร้อนผ่อนคลายหนาวอบอุ่น เอาไว้เป็นทางเลือก วันนี้แม่เน่งเอามาแนะนำเป็นไอเดียนะคะ จะจ้างก็เดี๋ยวแม่เน่งทิ้งเบอร์ไว้ท้ายคลิปนะคะ แต่ว่าถ้าจะสร้างเองก็ดูคลิปแม่เน่งได้ค่ะ แต่ถ้าใครมีข้อจำกัดโดยที่ ไม่อยากสร้างเองอ่ะมีงบขนาดเนี้ยก็คือถ้าพึงพอใจในผลงานหรือว่า ไม่สร้างเองและอยากได้บ้าน อันนี้อยู่ได้คงทนถาวรเลยค่ะ ดูจาก วัสดุที่ใช้ในการก่อสร้าง อันนี้เอามาให้ดูนะคะว่าเนี่ยค่ะ ตั้งแต่การก่อสร้างเป็นประมาณนี้ เรียกอีกอย่างหนึ่งก็เป็นบ้านดินประยุกต์นะคะ ประยุกต์เพื่อจุดจบ ไม่ต้องมาซ่อมแซมไม่ต้องมาแก้ไขทีหลังค่ะ ให้จบไปเลย สามารถอยู่ได้ รุ่นลูกรุ่นหลานก็ยังอยู่ได้ให้แข็งแรงเนาะสมัยนี้ก็ประหยัดไว้ก่อน ประหยัดครั้งเดียวก็ให้ยาวๆไปเลยค่ะ บางคนก็จะสร้างบ้านดิน โอ้ยมีบ้านอยู่แล้วอยากสร้างหลังเล็กๆอ๋อไม่ต้องหลายละค่ะ อันนี้ก็อยู่ได้เลยค่ะ อยู่จริงๆ อยู่ถาวร เหมือนบ้านทั่วๆไปเลยได้คุณสมบัติของงานดินด้วยซ้ำนะคะ แม่เน่งก็เลยเอามาแนะนำให้นะคะ เอามาแนะนำเพื่อเพื่อนๆจะอยากได้หรือว่าได้ไอเดีย การออกแบบก็อย่างที่บอกไปแล้วค่ะออกแบบร่วมกับผู้รับเหมาก็ได้นะคะ อย่างเงี้ยค่ะเอาให้ดูว่าเนี่ยค่ะตั้งแต่ขุดบ่อ เตรียมพื้นที่ฐานรากนะคะแข็งแรงค่ะเพราะว่าเราก็ให้ดูกันจะๆไปเลยค่ะมันก็อยู่ได้แข็งแรงแน่นอนอันนี้เขามีพื้นที่กว้างนะเขาขุดบ่อด้วยค่ะ นี่ค่ะเทลีนเอารถมิกมาเลยค่ะตอหม้อ ลงตอหม้อแข็งแรงฐานล่างนี้หายห่วงค่ะ ก็ทำทั้งทีนะคะบ้านนะบ้านเรานะทำให้มันดีไปเลยนะคะ
หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง สวัสดีค่ะ